ในอดีตกาล พระโพธิสัตว์เกิดเป็นพราหมณ์ผู้ยากจน อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ มีชีวิตเรียบง่าย ไม่มีทรัพย์สินใดนอกจากผ้านุ่งเก่าๆ และไม้เท้า วันหนึ่ง เขาเดินทางไปขอทานตามบ้านต่างๆ ได้ข้าวก้อนหนึ่งจากหญิงชราใจดี ข้าวนั้นเป็นข้าวสุกธรรมดา ไม่มีเครื่องปรุงใดๆ แต่สำหรับเขาแล้ว มันคืออาหารมื้อเดียวของวัน ขณะกำลังจะกิน เขาเกิดความคิดขึ้นว่า เรายังมีชีวิตอยู่ แต่ญาติผู้ล่วงลับอาจยังรอความช่วยเหลือ แม้ข้าวก้อนนี้จะน้อยนิด หากเรามีใจอุทิศ ย่อมมีผลแน่แท้ เขาจึงเดินไปยังต้นไม้ใหญ่กลางหมู่บ้าน วางข้าวก้อนนั้นลงบนใบไม้ และกล่าวคำอธิษฐานด้วยใจสงบว่า ข้าวก้อนนี้ขอมอบให้แก่ผู้ล่วงลับทั้งหลาย หากมีบุญใดเกิดขึ้น ขอให้ถึงเขาเถิด เขานั่งหลับตาเงียบๆ ไม่แตะต้องข้าวนั้นเลย เทวดาผู้รักษาแถบนั้น เห็นเจตนาอันบริสุทธิ์ของพราหมณ์ จึงเกิดปีติ และดลใจให้ชาวบ้านเกิดความเมตตา พากันนำอาหาร น้ำ และผ้านุ่งใหม่ มามอบให้พราหมณ์ผู้นั้น หมายพรหมชี้ ข้อคิด การให้ไม่ขึ้นกับปริมาณ แต่ขึ้นกับเจตนา บุญเกิดจากใจที่บริสุทธิ์ ไม่ใช่สิ่งของที่มากมาย การอุทิศด้วยใจจริง ย่อมมีผลแม้สิ่งนั้นจะน้อย เมตตาและการแบ่งปันคือรากฐานแห่งธรรม ผู้ให้ด้วยใจย่อมได้รับกลับด้วยใจ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมตตาและการแบ่งปันคือรากฐานแห่งธรรมอันประเสริฐ